อ
ก็ถาม
คุณหน่อยแฟมิลี่ครับผม
ถามว่าพ่ออยู่ติ
พอทีนะคุณ การุณผู้ชายเถิดนา อย่าคิดเอาความโสภา พระหัวใจผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงายอดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณ คุณคงภูมิใจ ที่ใครพากันลุ่มรัก แต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลงรักคุณนั้นหนอ คุณคิดแจกจ่าย หัวใจไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอคุณจะร้องไห้สโล เสียงเอคเดียนหวานๆจากพ่อผมครับ พอทีนะคุณ การุณผู้ชายเถิดนา อย่าคิดเอาความโสภา พาหัวใจผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณ คุณค่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนช่างไม่การุณ อีกสักเท่าไหร่ ถึงจะพอใจของคุณ ผู้ชายทั้งโลกคงอุ่นเสน่ห์ของคุณนั้นแรงเหลือเกิน หรือถือว่าสวยหรือถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีคงหักแล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญ สิ้นสาวคราวใด ใครใครเขาก็คงเมิน แล้วคุณจะไหลดินเดินมัวหลงเพลินในคำปอยอ ถ้าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน ผมคงไม่กล้า อีกสักเท่าไหร่ ถึงจะพอใจของคุณ ผู้ชายทั้งโลกคงวุ่น เสน่ห์ของคุณ นั้นแรงเหลือเกิน ครับผมเพราะว่าถ้าเราร้องถูกต้องมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมเราร้องหนีลิขสิทธิ์ครับ เอาลงครับผม จังหวัดลำบงสองเพลงครับผมลำบงมาเลยครับผมอกอุ่นแล้วก็เดือนหงายที่ริมโขงนะครับผม
ขออนุญาตลงครับผมตอนที่ช่องเลยวิทยาเด้อ
จังหวัดลำบงครับผม
ครับไอเพีย
เฮ้ยเฮ้ยเอาย้อนใช่ครับผมแฟนที่อยู่หน้าห้านอยู่บ้านหน้าบ้านนะครับเด้อ เฮ้ยเฮ้ย อกอุ่นของอาจารย์สังทองสีใสครับ
ขออนุญาตลงนะครับ
อก สตรีนี่แสนอุ่น หน้ามุนชะไหนถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตันตันพันอย่างนี้หน้ายัวเย้ายั่วยวนยีมาอยู่กับพี่เถิดนะแม่มา อก สตรีนี่แสนอุ่น ขอนอนขอหนุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ นึกว่าเอาบุญนะบางตอนหล่อนจ้าอย่ายั่วเย้าเจ้ามารดาอกอันดาช่างอุ่นละไม หนาวลมหรือว่าต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณให้นุนอกเฮ้ยน้องเอ๋ยพี่ขอนอนโกกต่างหมอน ถึงตัวตายนี้ยอมขายถ่ายถอนอกสาวๆช่างน่านอนอกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจฟังเสียงสโลว์จากเอ็กโคเดียนหวานๆของคุณพ่อองค์อาจเสียงปฐมครับผมเอาสายเอวหน่อยพ่อสายเอวหน่อยครับ หนาวลมหรือว่าต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณได้นุนอก น้องเอ๋ยพี่ขอนอนโขกต่างมอน ถึงตัวตายมียอมคายถ่ายถอนอกสาวๆช่างนานอนอกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ เดือนหงายที่ดินของต่อเลยครับผม ฮึฮึเอารอบนี้ครับผมพบกับเพลงต่อไปพบกับเพจพ่อใหญ่ตีพี่บ้าครับผมพี่ตีของเราครับ สุดยอดครับผมโอ้ยอ่อนซ่อน เมื่อฟอนอ่อนๆครับผม โอ้เวียงจันทน์แดนนั้นฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก เจอคนรักก็ที่เวียงลาที โอ้เวียงจันทน์คืนนั้นเดือนหงายแจ่มฟ้าทอแสงมากระทบลำโขง โขงเจ้าเอ๋ยไหลเอื่อย ไหลเลื่อยเป็นลำคดโค้งเหมือนเชื่อมโยงหัวใจพี่ให้หักเจ้าจนสิ้นชีวา เจอเจ้าที่ตามฟ้าคักพี่ทักเจ้าด้วยสายตาใช่ว่าพี่จะเจ้าชู้หักหนูพี่จึงข้ามมาเห็นเดือนเจิดจ้าที่ริมฝั่งโขงพี่จึงทอดโยงสายเรือจับรถถ้าเดือมาหาขวัญใจ โอ้ รัก น้องรักหักพี่บางไหมพี่ถามว่าหักพี่บอก เจ้าตอบว่าหักพี่หลายพี่ถามว่าหักเท่าใดเจ้าตอบว่าหักเท่าฟ้า โอ้ขวัญตา โอ้ขวัญตาของเหลี่ยมนี่เอ่ยแม่ขนตางอนผู้งามเอ่ย โอ้เวีย งจันทร์แดนนั้นฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก เจอคนรักก็เที่ยงลาที เจอกันเพียงเดียวเดียวเกี่ยวรักยังบ่ทันทวีอย่าเพิ่งนึกด่าว่าพี่นายนี้น้องเอ๋ยคนดี เป็นเพราะหน้าที่จึงทำให้พี่ต้องจากเวียงจันทร์ ขอบคุณหลายๆครับ เอาพบกับเจ้าของเพจครับผมเชิญพ่อใหญ่ตีครับผมเพจพ่อใหญ่ตีพี่บ้าครับ
เรา
มาดันลังอัดอัดให้เลยเด้อ
โอ้ ได้ครับได้
แล้วอาจารย์ที่ผมกราบเลยเด้อ
ลังอัดให้เพราะว่าเขา
มาพี่ตีมาก่อนนี่
ผมเดี๋ยวผมกดให้ครับ
มันจะเอาหมอลำครับพ่อ หมอลำจังหน่อย
ลำลำลำทำนองขอนแก่นเนาะ
ลำมาของมนต์แค้นแก่นคุณครับ เอาลำรองก่อนหน่อยลำแรกลำรองครับ
เอาช่วยช่วยช่วย
ลำรอง
ช่วยแช่หนอช่วยแช่หนอ ช่วยแช่ให้ลูกใช่
เดี๋ยวผมก็นั่นเดี๋ยวผมต้องให้
ช่วยจะไป
ลำก่อน ลำรองสมัยเก่า
แล้วพ่ออยากตายลงพี่หรอ
แต่ว่ากันต้องลองลองให้เราดู
เอาขึ้นขึ้นแช่นซอย ขึ้นซอยมามันม้วนทุกวัน
เอาหมอลำ หมอลำแบงเครื่องมกหม่ำมานำ หิวหิวเข่าสักที
คุย
โอ้ยทำไมมันพอมกหม่ำมากนี่ตีก็เลี้ยงดีตลอดก็ยังเอาหม่ำมาพร้อม
เอาพ่อใส่ไหม
เดี๋ยวกดให้ครับเอาลงบ้างไว้เลย
พี่ มาเอาใส่ไหมเลย
แล้วมาวันนี้มามาแล้วเดี๋ยวคุณพ่อ
แตกต่างกันผมเป็นสีกัน
อุทิศให้คนเก่า ลำมาแล้วหลายเราแต่สมัยก่อนจี ยังจำลำ
เอาไหมเอาไปตั้งตั้งเลยไปเอา
เออ
ตั้งแค่ตั้งแค่มา
โอ้โอ้โอ้ย เออ
โลโล
เอาก็
เอาล่ำล่าครับเป็นเวลาสมควรเนาะพ่อหมอพ่อเจาะครับ ไม่เริ่มกับไม่จบครับล่ำล่าฝากพี่ฝากน้อง
ก็มาอาจารย์น้ำ